สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมพามาเบิงคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ แอล ห้าสิบเอ็ด เทอร์โบครับ เดี๋ยวพามาเบิงพลัง เทอร์โบจอห์นเดียร์ครับ สู้ก็ดินเหนียวพี่น้องเฮ้ย หลังจากที่ฝนหยุดตกครับ ก็ไถตากแดดไว้นะครับผมก็จังสิได้ผ่านดำ นะครับเพิ่นจ้างมาไถรอบสองแต่นี่ไถตั้งแต่หัวปีครับไถกบฟางไว้ แต่ว่ามันเหนียวครับ หว่านบ่ทัน โอ้เกือบดับครับ สี่สูบนะครับเทอร์โบ เครื่อง สองพันสี่ร้อย ยี่สิบสาม ซีซีนะครับ เครื่องสี่สูบ ระระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับผมอากาศด้วยเทอร์โบชาร์เจอร์นะครับจริงๆก็มาจากโรงงานก็สิบ่มีเทอร์โบครับ อันนี้ใส่เทอร์โบของจอห์นเดียร์ครับ เดี๋ยวเบิ่งดินลมๆครับ ดินลมๆเหนียวๆ โอ้ยผ่านหกพี่น้องผ่านหกยิบสี่ข่อย ปวน โอ้ยหอดบ่หมุน ดินมันเหนียวแห้งครับพี่น้องบานนี้ย่างช่วงผ่านช่วงสิบเอ็ดนิ้วครึ่ง ก็ เจอ ดินเหนียวๆแนวนี้ก็ อาจสิ ฝืดจักหน่อยครับ ไปยากเพราะช่วงผานทีนะครับแต่ว่าถ้าไปไถนาดินทรายหรือว่า ไถแบบดินที่มันบ่เหนียวบ่หยังครับหรือว่าไถยามแล้งก็โอเคอยู่ แต่ว่าผานหกถ้าช่วงมันถี่เกินไปเจอดินเหนียวมันก็ติดไวครับ รุ่นนี้มันสิได้จิ้มออกปะนี่ครับ เนี่ยถ้าเป็นดินแบบนี้มันพอไถได้ครับมันบ่ มันบ่มีน้ำครับมันแห้งอันนี้เป็นนาหลอกใหม่ นี่ก็สิได้ไถคือกัน นะครับก็จะบ่คือผานหาว่าในผานหาถ้ามันติดบ่มันก็ติดคือกันแต่ว่ามันก็สิ อาจสิบ่ติดเร็วเพราะว่าช่วงผานมันห่างนะครับผม ผานหกแต่ว่าผานหกก็ข้อดีของเพิ่นก็คือ อ่าก้อนขี้ไถจะบ่ใหญ่ครับละเอียดเนียนนะครับ เรื่องความลึกก็สิบ่สู้ผานหาเนาะ ผานหาก็สิลึกกว่าก้อนขี้ไถใหญ่กว่าจั่งซี้นะครับผม เดี๋ยวหาเงินก่อนเปลี่ยนบ้องผานใหม่ เฮ็ด <laughs> เป็นผานหาครับพี่น้อง ทำเป็นผานห้านะครับเพราะว่าเน้นไถไร่ทางนี้ ทางนี้สิใช้ผานพวนนะครับไถไร่เพราะว่าเป็นไร่ดินทรายครับส่วนใหญ่ เดี๋ยวเบิ่งพลัง เทอร์โบจอห์นเดียร์ครับฟังเสียงนะครับ เกียร์ห้าสอง เสียงออกแน่นๆเป็นลูกๆครับ สลับเทอร์โบจอห์นเดียร์ โอ้ยบ่มีหมุนสายพาน ไปบ่เป็นครับเหนียวแต่ว่ามันได้ไถแล้วเนาะมันสิแล้วแล้วก็เลยเอาไถกุมไถมันแล้วเพราะว่า เอ่อ งาน อันนี้นะครับ งานมันก็บ่บ่หลายไร่ประมาณไร่สองไร่นะครับผม เป็นดินที่แบบว่า เฮ็ดยากครับพี่น้อง ดินยามดินแนวนี้น่ะบ่ ถ้าจะหว่านคือไถตั้งแต่ตอนแล้งแล้วก็หว่านเลยอันนี้คือ คือเจ้าของเพิ่นบ่ค่อยได้อยู่ครับเพิ่นออกไปเฮ็ดเอ่อสร้างบ้านสร้างหยังจั่งซี้นะครับ เพิ่นรับเหมาบ้านเฮ็ดบ้านเนาะเพิ่นก็สิ เฮ็ดบ่ทันเพราะว่าฝนมันก็ เดี๋ยวตกเดี๋ยวก็หยุดตกจั่งซี้นะครับผมตอนหน้าดินเหนียวมันก็เลยเป็นว่าเฮ็ดบ่ทันถ้ามันแห้งหลายเรามาหว่านก็ข้าวบ่เกิดครับ ต้องแบบว่าเฮ็ด เอ่อจักอาทิตย์หนึ่งสิฝนตกมาใส่สิพอดีเลย เบิ่งดินครับก็ไถพอถากๆนี่ล่ะแต่ว่า มันมันเหนียวแรงนะครับ มันก็ลงได้บ่เลิกเนาะ ก็กุมไถมันแล้วครับ เจ้าของนาเพิ่นสั่งว่า ไถตากแดดไว้จักมื้อสองมื้อครับ ถ้าฝนบ่ตกก็จะมาหว่าน จั่งจะปั่นนะครับ เหนียวคักครับ เฟืองก็บ่ได้จูด เฟืองไถกบมันก็บ่กบปานใดครับเพราะว่าเฟืองมันหลาย เหนียวแรง ครับ สิว่าแหน่ล่ะครับคันน้ำหลายก็ต้องหลายซะแท้ครับ อันนี้น้ำกระเทิน น้ำกระเทินแล้วก็เหนียวเข้ากันครับบัดนี้ คันแบบน้ำโหงๆเลยมามันก็ไถก็มันก็บ่เป็นหยังครับมันสิบ่เป็นแนวนี้นะ อันนี้อย่างน้อยน้อยก็เอาพลิกหน้าดินนะครับ ตากแดดไว้จักมื้อสองมื้อ เพอช่วงนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับผม ครับ โอ้ยนะครับ ช่วงนี้ก็ออกงานคันเดียวครับไถนา ยกร่องแล้วก็ <coughs> อันนี้ครับ งานก็มีทุกมื้อครับผม เฮ็ดทุกมื้อ ช่วงหน้าฝนก็คนก็เตรียมไถนา นะครับก็สิมีผู้ปลูกมันแหน่นะครับ ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับก็บ่ก็บ่หลายเจ้าดอกลางคนมันก็ให้ไถใหม่ปลูกใหม่จั่งซี้นะครับ มัน ก็สิเหลือแค่งานนาครับพี่น้องทางนี้ งานนาก็ยังมีพอได้เก็บนะครับ บ่แม่นหยังดอกรถมันหลายครับไผก็มีรถ มันก็เลยเป็นว่างานมันก็แป๊บเดียว เหมือนรถเกี่ยวอะพี่น้อง นะครับบ่เกินเดือนนะครับ งานรถไถซุมื้อนี้ปีหน้าแฮ่งสิหนักกว่านี้เพราะว่า คือจั่งบ้านผมปีนี้เขาเจ้าก็ออก จักคนน่ะสามสี่คนออกรถนะครับ ปีละ โอ้ยสองคันสามคันมันก็เป็นหลายเนาะว่ามันทุกเรือนเอาโลด นะครับ ก็พอได้เฮ็ดนี่นะครับผมเล็กๆน้อยๆแล้วก็ เอ่ออีกอย่าง ครับส่วนใหญ่ไผที่เฮ็ดก็จะเน้นของเจ้าของครับพี่น้องแต่ว่า เอ่อส่วนพวกที่เพิ่นออกมารับจ้างมันก็สิเล่นในเรื่องของราคานะครับผมเพราะว่า เอ่อเพิ่นเพิ่นก็เล่นราคาที่ถูกกว่าเนาะสามร้อยห้าสิบ นะครับงานไถงานยกร่องจั่งซี้นะครับสามร้อยห้าสิบเซ็นข้ามปีจั่งซี้นะ นะครับแบบว่าปีหน้าจะเก็บเงินว่าซั่นซะ <laughs> นะครับผมก็เลยแบบว่าผู้ใดที่แบบเพิ่นเฮ็ดก่อนเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นรับรับในราคานี้บ่ได้เนาะ อีผมก็เป็นคนหนึ่งที่ที่รับราคาบ่ได้เพราะว่ามัน มันบ่คุ้มค่าครับมันบ่คุ้ม เพราะว่าน้ำมันก็แพงเดะลิตรละสามสิบสามเนาะสามสองสามสามเนาะ มันก็บ่ไหวครับพี่น้องมาคิดค่าสึกลงสึกหรอมันก็ จ้างคนขับมันก็บ่ได้หยังครับรถเฮาฮ้างไปซื่อๆแนวนั้น นะครับอย่างว่าล่ะรถรับจ้างก็ เอ่อต้องหาค่างวดเนาะ เก็บเงินก้อนเป็นของปีหน้าจั่งซี้ เอ่อปกติก็เขาเจ้าก็เฮ็ดเอ่อไร่ละสี่ร้อยห้าสิบ นะครับหรือว่าไร่ละสี่ร้อยเนาะปกติเขาเจ้าเฮ็ดกันเนาะ เงินเซ็นก็ได้ ก็สู้บ่ไหวครับทางนี้ปีนี้ <laughs> ได้เฮ็ดแต่ของพี่น้องเจ้าของแล้วก็ อ่าเก็บของเจ้าของครับ เน้นเฮ็ดของเจ้าของ อืมบ้างก็รับจ้างครับ ก็สิบ่รับจ้างเป็นหลักคือ บ่แม่นว่ารับจ้างเป็นหลักดอกพี่น้องก็คือเอาทั้งเฮ็ดเจ้าของทั้งรับจ้างนำมาแหละนะครับผม สิว่าบ่รับจ้างซะเลยก็บ่แม่นครับยามว่างก็พอได้ไปเฮ็ดครับแต่ว่า ก็ดันของเจ้าของมาแล้วซะก่อนนะครับผมจั่งไปรับจ้างนะครับผม โอ้บ่หมุนเลย สู้ราคาบ่ไหวครับพี่น้องปีนี้แฮ่งรถหลายเท่าใดแฮ่งกดกันครับราคาก็ได้ แต่ว่าคันมันถูกหม้องดินเหนียวมันก็คูเอาเบิดอยู่ครับ เกียร์หนึ่ง ไปเกียร์สองมันก็บ่ไหวครับคันนี้ดันมาแนวก็ต้องเปลี่ยนเกียร์เนาะ หนัก ครับผมเล็กๆน้อยๆเก็บซุมื้อ <coughs> ก็เฮ็ดราคาถูกก็ได้อยู่ดอกครับพี่น้องได้อยู่ได้งานหลายแต่ว่า อ่าบ่คุ้มค่าสึกหรอนะครับ รถมันบ่บ่ฮ้างเนาะรถปีแรกเนาะโดนโดนไปมันก็ จักอิหยังแหน่ล่ะบัดนี้ เพราะว่าหยังคือว่าฮ้าง เพราะว่ายิ่งงานหลายเท่าใดก็แฮ่งเขียวรถนะพี่น้องเนาะเบิดมื้อเบิดคืนก็จั่งซั้นล่ะรถ นะครับ รับราคาบ่ได้ก็บ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นครับ เฮาก็เฮ็ดส่ำเราเฮ็ดได้เนาะ ตัวใดไปไหวเฮาไปบ่ได้เฮาก็บ่เฮ็ดครับ ปล่อยให้เขาเจ้าเฮ็ดเลย แต่ว่าอย่างน้อยก็เว้าซื่อว่าบ้านผมก็ยังถือว่าโอเคอยู่ราคาส่ำนี้เนาะ อ่าไร่ละสามร้อยเงินสดนี่ก็ยังพอไปได้เนาะ แต่ว่าทางอื่นก็แบบเขาเจ้าเฮ็ดสองร้อยห้าสิบ สองร้อยอิหยังซี้ก็ โอ้พี่น้องบ่ไหวครับสำหรับ เอาง่ายว่ามันบ่ไหวแหม แต่ว่าทางอื่นเขาเจ้าก็อาจสิพอเฮ็ดได้เนาะ แต่ว่าไถนาสองร้อยห้าสิบมันก็พอไถอยู่ คันนาไร่ใหญ่ใหญ่นะครับผม ไถนามันมันง่ายกว่าไถไร่เดะ มันกกไม้อิหยังมันก็บ่หลายเนาะ มันไปพื้นเสมอกว่ากัน แต่ว่าทางนี้ก็คือเอาง่ายว่างานไร่งานนาคือสามร้อยเบิดครับ ยืนสามร้อยซุมื้อนี้ ปีกายสามร้อยห้าสิบเพราะว่าปีกายน้ำมันแพงแรง ปีนี้ก็เลยอ่ะน้ำมันลงก็เลยอ่ะช่วยเพิ่นจักหน่อยไร่ละสามร้อยครับ ก็พอได้เฮ็ดของเจ้าของครับ สมมุติว่าออกรถก็ไผออกรถมาก็พอแต่ได้เฮ็ดของเจ้าของนะครับ งานรับจ้างมันมันน้อยแล้วล่ะ เพราะว่ารถไผก็มีไผก็มีรถกันออกกันทั่วบ้านทั่วเมืองครับรถนะครับ อ้าวแล้วก็อีกอย่างนะครับ พี่ๆท่านใดที่หรือว่า เอฟ ซี เนาะที่ถามหารถคันใหญ่ผมเนาะไปไสคือบ่เห็นถ่ายนะครับ ตอนนี้รถผมเข้าศูนย์อยู่นะครับผม รถคันใหญ่ช่างเอ่อเอ่ออิหยังก็เขาเอิ้นช่างเทคนิคนะครับช่างใหญ่เพิ่นเอาไปเอ่อเฮ็ดวาล์วให้ใหม่นะครับผมก็บ่อยากถ่ายลงปานใดเนาะแนวมันจะว่าจั่งใดล่ะ แนวในเรื่องรถ มีปัญหาก็บ่อยากถ่ายลงบ่แม่นว่าบ่อยากถ่ายพี่น้องเพราะว่าอ่ามื้อช่างเพิ่นมาเอาผมไปปลูกมันผมก็เลยบ่ได้ถ่ายครับ ก็เลยบ่ถ่ายนะครับผม <coughs> ผมไปปลูกมันอยู่เอ่อในดงเนาะมื้อนั้น ผมบ่ได้อยู่นำช่างช่างเพิ่นมาเพิ่นโทรหาก็บ่บ่ติดดอกแบตผมก็เบิดมื้อนั้นบ่จักว่าเพิ่นสิมาเอารถนะครับ มีแต่ไอ้ตอนกลับบ้านมาพอดีแม่บ้านว่าเขามาเอารถไปซ่อมนะครับผม พอดีมันอ่ามีอาการน้ำมันเอ่อน้ำมันเครื่องนะครับ ออกสายไอดีเอ้ยบ่แม่นออกสายไอดี <laughs> ออก <coughs> สายระบายไอนะครับผม ก็ไปประมาณได้สิบมื้อสิบกว่ามื้อแล้วล่ะนะครับ ไปประมาณสิบกว่ามื้อ ไปได้ประมาณสิบกว่ามื้อแล้วครับ สิบกว่าวันแล้วนะครับ รออะไรนะครับ รถใหม่ๆก็ได้ซ่อมละ แต่ว่าช่างเลาก็บอกอยู่ดอกว่ามัน แบบนี้มันก็เป็นหลายคันแล้วล่ะ มันก็อาจสิบ่เป็นทุกคัน มันก็สิมีคันเป็นแหน่คือกันล่ะครับ ก็บ่ปานใดครับ ส่วนมากสิเป็นงานรถน้อยนะครับ รถน้อยหลาย งานรถ งานรถน้อยสิหลายกว่า ทางนี้ เดี๋ยว อ่า ถ้าเขาเอามาส่งเดี๋ยวจั่งสิอัปเดตให้เบิ่ง ผมก็บ่ได้ลงไปเฝ้า บ่มีเวลา คาเฮ็ดนำไร่นำนาครับ ให้ช่างเขาบริหารเองเลย จัดการเอง ผมก็ เอ่อ ท่ารอรับรถอยู่บ้านนะครับ แต่ว่าถามว่าเขาเคลมให้ฟรีบ่ ก็เคลมฟรี แต่ว่าผมก็บ่รู้ว่าเป็นหยังคือได้เสียค่าอะไหล่ <laughs> นะครับ อ่ะ ตัวนี้ผมสิบ่เว้าถึงก็แล้วกันนะครับผม มันเป็นเรื่อง อ่า อันนี้เนาะ บ่ บ่ดีปานใดนะครับ มันบ่มีผู้ใดอยากให้มันร้างมันเพดอกครับ แต่ว่ามันเป็นรถนะครับ ถ้าบ่สังเกตอาการรถนี่บ่จักเดะพี่น้อง ลางคนขับไปซื่อซื่อเนาะ ก็บ่จักคือกัน แต่ว่าผมสังเกตเบิ่ง เอ่อ อาการมัน ถามว่ามันแรงบ่รถยังแรงปกติ แต่ว่า เอ่อ สังเกตเบิ่งควันเบิ่ง เอ่อ จั่งใดล่ะ น้ำมันที่มันออกสายระบายไอน่ะมัน มันออกผิดปกตินะ มันออก แล้วก็ควันรถมันก็ มันบ่ได้ออกตลอดเดะ มันสิออกเวลาเราเหยียบ อ่า คันเร่งเนาะ มันจะเป็น เป็นควันขาวขาว มันบ่แม่นควันดำนะครับ ก็ได้ผลสรุปว่า อ่า โอริง โอริงขาวาล์วรั่วนะครับ ก็เปลี่ยนโอริงใหม่ วาล์ว ขาละวาล์วนั่นแหละ วาล์ว วาล์วก็สิบหกตัวเนาะ สี่สูบสิบหกวาล์วนะครับ เครื่องสามพันแปด นะครับผม เอาประมาณนี้ก็แล้วกันครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ